บ่อยๆว้า
จะไปกินหอยทะเล
ไม่ใช่ ไม่ได้มาบวชนาค
เฮ้ย แปลกเนอะ
อะไร
เดี๋ยวนี้รูปเขาไม่ใช่เป็นกรอบทองแล้วเหรอ
ไม่ใช่รูปงานศพ backdrop
เก็บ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  ยืนให้เขาเล่นอยู่ได้ เก็บแม่มเลย
จะใส่จงกระเบนขาสั้นนะ
ตัว
โอ้โหดูใจจิตใจนู่นขโมยพุ่มพระป่ากลับบ้าน
รางวัลมัน ขอได้ช้าฝ่าบาทกระหม่อมฉันไปหาตามหาพานทองแล้วแต่ไม่เจอเจอผู้หญิงคนนี้สวยหยาดฟ้ามาดีอย่างกับนางฟ้าเลยไล่ปั้มกระหม่อมฉันมาพระเจ้าข้า
ไล่ป้ามึงมาเหรอ
โอ้ยหมา
อย่ามาปากดีเดี๋ยวก่อน
ที่ทำไม
ขอบคุณครับ
นี่ในสภาพมึงก็หน้ามากเลยมั้ง
แหมมึงคิด มึงคิดว่าหน้ามึงสวยมากเลยมึงอีลกหมา
ขอบคุณครับ
ขมิบปากน้อยปอดหมู
เดี๋ยวก่อนแล้วไปวิ่งหนีเข้ามาเหรอเนี่ย
กระหม่อมฉันไม่ชอบไงฝ่าบาท
อะไรวิ่งหนีผู้หญิงได้ไง
ก็มันไล่ปั้มกระหม่อมมามันจู่โจมเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ อืมนายแชะดูที่เนี่ย เหรอเห็นแล้วเหรอ
แล้ว
สวยไหม
ไม่ชอบ
อะไรปกติชอบผู้หญิงสวยไม่ใช่ไหม
มันมีแขนขาครบไม่ชอบ
อืม
มึงชอบคนพิการ
อยากให้มีกี่แขนกี่ขาแล้ว สวัสดีครับคุณ
สวัสดีจ้า อะไรคะมาจับลำเพื่อ
คุณครับ คุณมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
ค่ะก็มีค่ะนิดหน่อยเนาะ
อ๋อก็พอดีว่าเห็นวิ่งตามผู้ชายสองคนนั้นมาถ้าหากว่าคุณมีธุระรบกวนหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
อย่ามาจับเลยค่ะเนาะ เลยคือเนี่ยเรามาจับเราอะหลับจับทุกวันเลยตรงนี้ นะคะ เราเป็นผู้หญิงนะคะ
หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับคุณ
โอ๊ย โอ้ยพอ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 เดี๋ยวถ้าหนูหันหน้าไปเดี๋ยวเขาก็วิ่งหนีเหมือนในสองตัวหมาเนี่ยน่ะ
นี่มึงคิดว่าด่ากูกูไม่ได้ยินเลยอีลกแพ้
เพราะฉะนั้นเรา
อยู่เฉย
ทำไมควายดอง
มันไม่ใช่มึง
เดี๋ยวหนูแอบดูก่อนดีกว่านะแม่นะผมว่าดูเขาจะหล่อเลยนะคนเนี้ยนะ นี่ไอ้สองตัวนั้นเนี่ยหนูไม่มองมันอยู่แล้วล่ะ นี่ เอาเดี๋ยวแอบดูใต้นี้ก่อน โอ้โหเนี่ยปวดท้องอยู่ด้วย
อ้าว อ้าวทำอะไรอ่ะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
อุ้ยอีนาขมเหลาโต๊ด
ด่าซะกระจายเชียว
เอาล่ะเดี๋ยวดูใต้นี้ ก่อน โอ้โหนี่ใส่ชุดสีเขียวนะใส่ชุดสีเขียว อืมนี่หล่อมากเลยนะ ฮะทำไมฮะ
คุยกับใครจ๊ะเนี่ย คุยกับใครจ๊ะ
คุยกับน้องสาวหนูอยู่ค่ะพี่อยู่ใต้นี
อ๋อ
้
ที่ก้มไปนะไปคุยกับน้องสาว
ใช่ค่ะ
น้องสาวชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อว่าน้อง ร่องสวน
น้องสวน
ปลา เขาเขาคุยกันล่องสวนเขาไม่ได้คุยกับมึง
ฮะ
ไม่ต้องไปเสือกกับเขาหรอก
คุยกับใครน่ะ
น้องชายฮะ
มีน้องชายกับเขาด้วยเหรอ
ครับผม
ชื่ออะไรอ่ะ
ล่องเรือ ดูแมงเม่าฮะแมงเม่า
ทำไมเรือลำน้อยจังละจ๊ะ
อ๋อเรือมินิ ขยันขาย
มินิโบ๊ท
ถ้างั้นผมรบกวน คุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
ได้ค่ะ เธอห้ามวิ่งนะ
ผมจะวิ่งหนีทำไมล่ะครับก็รอคุยธุระกับคุณผู้หญิง
ก็เหมือนเธอจะอยากหยอกเราไง นี่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนูก้มลงไปข้างล่างใต้เนี่ยนะ เขาว่าเขาชอบหนูจ้า เขาหยอกหนูจ้า เขาชอบหนูจ้า
เดี๋ยว คุณครับเดี๋ยวรับรางวัลก่อนรับรางวัล เร็วทั้งหมดเลย
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย
เอาข้างหลังลงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาหมายถึงข้างหน้าอย่างเดียว
ไม่ใช่ อันนี้ ขอบคุณครับ
หัวหน้าดูให้ดีระเบิดเปล่า
ไม่ใช่ระเบิด
อะไรเนี่ย
นี่คนละลังใช่ไหมครับ
อะไรลัง
อ่ะอ่ะ ดำดงมาอ่ะรับไป
โอ้โห เออเออ
ไม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่แข็งแรง
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อมะพร้าวเหรอฮะมะพร้าว
ไหน
ไม่ใช่
มะพร้าว
นี่นะมะพร้าวเลย
อ๋ออ๋อ
เขาเรียกว่านี่
นะครับเปิดจุกแล้ว
ฟลามิงโก้ นี่เขาเรียกว่าซัมโก้
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
โอ้ย
ซัมโก้
โคโคนัท
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
ซัม
ครับขอบคุณครับ
ตะมาโก้
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
โกโก้นัทอะไร
ขอบคุณครับ
อืม
ไป มาลูก
ไปแข็งแรงซะแล้ว
หัวหน้าฝากอันนี้อีกอันดิ
มึงก็ถือเองดิ
ไม่ไหวหรอก
เอาไปไปของใครของมันว่ายกไป
โอ้อันนี้ดีเอาขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของใครของมันยกไปเลย
ถีบไม่ไหวอ่ะ
ไว้ตรงนี้ก่อนไหม
ถีบไม่ไหวอ่ะ
อะไร
ถีบไม่ไหว
ของใครของมันกูไม่รู้ยกเอาของใครของมันยกไป
อ้าว
นี่นี่เบลนี่นี่เบลเดี๋ยววางลงมานี่เดี๋ยวเล่นลิเก
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วของหนูอ่ะ
อีโง่ เขามาแจกทุกคนมึงเอาไว้ไหนอ่ะ ของของมึงมึงไม่รักษา
พี่
มึงจะมาวางใครรักษาให้มึง
พี่ พี่นับถูกไหมเนี่ย ฮะ
เขาเอามาห้าคนครบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครบแล้วครบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตึ๊บ
มึงงงอะไรเขามีมาห้ากล่องก็มีของพี่บาส
ไหนอ่ะ
ของหัวหน้า ของพี่เต๋าของ
มาเนี่ย
เอ้ย
กู
อืม
ของสอนราม
อืม
อ๋อเออโหกูลืม
อืม
กูลืมของของสอนละ
ครบแล้วครบแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายรูปกับพี่เขาหน่อย
ถ่ายรูปลงหน่อยเอฟ
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
โฟร์ เอฟ โฟร์ มา
เอฟ โฟร์ ย่อมาจากอะไรวะ
ขอเวลาสักครู่นะครับ
แม่ขำอะไรแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปยังไงให้แม่ขำอ่านั่งนั่งนั่งสี่คนสี่คน
ขอบคุณ
เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรบกวน
เมื่อกี้นะเขาทำอะไรอยู่รู้ไหมแอบดูใต้เนี้ยเขาแลบลิ้นหลอกน้องมาด้วยนะ
แลบลิ้นหลอกใครไปแลบลิ้นหลอกอ่ะ โอ้ท่านไปแลบลิ้นหลอกเขาเหรอไปชอบเขาไง
อันนี้
เปล่ายังไม่ได้ทำอะไรเลย
ฮะ อันนี้แล้วไป
เราบอกให้เขาหันหน้ามาคุย
ไปแลบลิ้นหลอกเขาทำไมอ่ะ
เปล่าไม่ได้แลบลิ้น
พงไม่ได้แลบ
เออ
แล้วใครแลบ
อยากกินมะพร้าว
ไม่ต้องกินมะพร้าวนี่เก็บมะม่วงก่อน แห้ง
อย่าเผลอมีดมาเฉือนนะ
เอาออกเขาว่ะ
ทำไม
เหมือนคนเป็นไข่ดัน
อย่างนี้ค่อยมั่นใจขึ้นหน่อย
ว่ามันไม่หายแน่ๆใช่ไหม
ใช่ใช่มันอยู่ในนี้ ไม่มีหาย ขออนุญาตเอาออกนะฮะยางมันกัด
ไอ้ห่าเหมือนคางทูมอะ อะไร
เอาละเธอเดี๋ยวเราจะหันไปนะจ๊ะเดี๋ยวเราขอนับก่อน one
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว ไม่อยู่หรอก
เอาไปเลยจ้ะเนาะไปเลย
กูก็ไม่อยู่หรอกค่ะ
ไป ไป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  ไป
เออกูไม่ได้อยากอยู่ร่วมวงกับมึงหรอกมึงดูหน้ามึงนี่นี่หมัดหมา
ไป มันมา มันพูดจริงเหรอเหมือนกับ
มึงคิดว่ามึงสวยตายในอีลกแพะ
นกแพ้นกแพ้ก็มานะคะ
รูปร่างกินตัวเองก็สบู่บูด
สบู่บรู
มึงจะไปไหนก็ไปไปไปไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับมึงไป
กูก็ไม่ได้อยากต่อล้อต่อเถียงกับมึงค่ะ
ขอบคุณครับ
ไอ้จันเสียว จ้า ไอ้เคนไหม ไอ้เคนไหม ไอ้เจ๊กเลี้ยว ค่ะ
ปากดีเหลือเกินอ่ะมึงด่าอะไรมึงด่าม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 า
เดี๋ยวกูคิดก่อน
เออคิดก่อนเออคิดก่อน
กูขอเดินคิดก่อนแล้วกัน
เออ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 
โอ๊ย คืออันนี้บริงอันนี้บริงเลย
อะไรอะไรพูดมา
ไอหุดกำ
ไอ้หุดกามไอ้หำกดเอามา
มึงยังไงเลยเรากู
อ่า อ่าอ่า
คิดก่อน ไอ
อะไร เออ เอ
ไอ
อไอไออะไรนะไออะไรนะ
ไอ ไอ
ไอเคียตึงไป เออมีอะไรพูดมามีอะไรพูดมา
เฮ้ยอะไร
หัวหน้ากระซิบมันน่ะ
อ้าว
แหมไอหุดกำ วันนี้มีศัพท์ใหม่ด้วยหุดกำหัวหน้าเขาให้มึงมาด่ากู
ใครผมบอกเป็นหัวหน้าเขาไม่พูดอย่างนั้นหรอกมึงคิดไปเอง
ก็เขาพูดไม่ได้ไงเขาให้มึงมาด่ากูแทนไง
มึงรู้ได้ยังไงมึงอยู่ไกลกว่ากูกูอยู่ใกล้ๆทำไมกูไม่ได้ยินวะ
มึงจะได้ยินได้ไงนู่นมึงหี่หลัง
เฮ้ย ทะลึ่ง
เดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบเขาไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวกูตบ
อะไรผมไม่ได้ทะลึ่งหัวหน้า มึงรู้ว่าคนจีนหี่หลังหมายความว่าไง
หมายความว่า
อะไร
หี่หลังเนี่ยหมายความว่าหูตึง คนจีนน่ะหี่หลังหูตึง
อ๋อ
เออ ได้ยินป่ะมึงอ่ะโน่น โน่นได้ยินเปล่า
อ๋อได้ยิน
เออแสดงว่าหีไม่ได้ลังเลยมึงอ่ะ
โอ้
ไอเรา
นี่นี่นี่เขาจะอ้วกมึง ออกไปไป
ไอเราก็หล่อซะด้วยว้าวุ่นเลยกู
อันนี้เท่าไหร่
โอ้โหเมื่อกี้ไปยืนหน้ากล้อง หน้า ยัดมะม่วงเข้าไปสักหน่อย
ยัดมะม่วงก็ไม่เห็นหรอก
ครับ
ไอ้เท่าไหร่ เท่าไหร่
คุณไม่หันหน้ามาสิ
ไม่ใช่สองจ้าถู อันนี้เท่าไหร่ ไม่ใช่จ้าสาม <laughs> ไม่จ้ะ
ช่วยด้วย
ไม่ต้องมีใคร